สวัสดีครับพบกับช่างโอซ่อมคอมนะครับวันนี้มีโน้ตบุ๊กเข้ามาซ่อมนะครับ เป็นรุ่น Dell นะครับ N ห้าห้าห้าแปด นะครับ อาการ เปิดไม่ติดนะครับอ่าผมจะลองจ่ายไฟเข้านะครับตอนนี้เสียบไฟเข้าแล้วครับอ่าจ่ายไฟเข้านะครับมาดูกันครับ อ่า supply ร้องเลยครับแสดงว่าเครื่องนี้ช็อตนะครับ ช็อตศัพท์ช่างที่เรียกว่าห้าแอมป์นะครับผมเดี๋ยวลองแกะเครื่องดูครับว่าช็อตจุดไหนนะครับผม อ้าวตอนนี้ผมลอยบอร์ดออกมาแล้วนะครับ part บอร์ดจะเป็น แอล เอ บี แปดสี่สาม พี นะครับผม อ่านี่นะครับหน้าตาบอร์ดนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งของบอร์ดนะครับผม ก็เป็น ซี พี ยู ติดบอร์ดนะครับตัวนี้ นะครับ อืม ก่อนซ่อมก็สังเกตดูก่อนนะครับส่องไปตามพวกตัว C ครับตัว C ที่อยู่บนบอร์ด ต่างๆนะครับ เพราะว่าอาการห้าแอมป์แบบนี้มันจะช็อตไลน์สิบเก้านะครับส่วนใหญ่เท่าที่เจอก็จะ C C ช็อตนะครับ อ่าให้เราสังเกตก่อน นะครับตาดีๆถ้าตาไม่ดีก็ใช้แว่นขยายนะครับ อ่า อันนี้ก็ได้ไล่ไปครับ อ่าตัวนี้ผมเจอแล้วครับเห็นไหมครับเห็น C นะครับตัวบนนะครับตัวบนเนี่ยตัวนี้ ตัวนี้ C ตัวนี้ นี่นะครับ อ่าจะเห็นครับบนหัวมันนะครับจะมี รอยเหมือนแตกนะครับ อ่า C ตัวนี้ครับ ที่เป็นตัวที่ทำให้ เกิดอาการห้าแอมป์เมื่อกี้นี้นะครับ อ่าพิสูจน์ง่ายๆนะครับมิเตอร์วัดก็ได้ครับ โอห์มต้องต่ำมากครับเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับ เอาวัดตีดแล้วกันนะครับ เห็นไหมครับ ร้องตีดเลยนะครับวัดเมื่อกี้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมเอามันออกดูครับเรามาดูกันครับว่ามันจะ หายห้าแอมป์ไหมนะครับยกตัวมันออกนะครับ อ่ายกออกแล้วนะครับทีนี้ผมจะลองจ่ายไฟเข้านะครับ จ่ายไฟเข้าครับ ถ้ามันหายห้าแอมป์ก็ปิดงานครับ แล้วก็หาตัว จากบอร์ดอะไหล่มาใส่นะครับ จ่ายไฟแล้วนะครับ อ่าไม่ร้องปี๊ดแล้วนะครับ เห็นไหมครับ กระแสปกติละ อ่าเดี๋ยวผมหา C ใส่นะครับ แล้วมา on กันดูครับว่ามันจะขึ้นภาพไหมนะครับผม อ่าตอนนี้ประกอบบอร์ดเข้าไปแล้วนะครับผมเราจะมาลอง on กันดูนะครับ ว่าขึ้นภาพไหมนะครับอ่าเปิดไฟแล้วนะครับ อ่ากระแส standby นะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หก นะครับ กด on นะครับ อ่าเด้งขึ้นไปแล้วนะครับ มาลุ้นกันครับผมอ่าขึ้นภาพแล้วครับผม ก็น่าจะปิดงานนะครับสำหรับ Dell N ห้าห้าห้าแปด นะครับ อาการมา จ่ายไฟเข้าแล้ว supply ร้องตีดนะครับ หรือศัพท์ช่างเรียกว่าอาการ ห้า แอมป์นะครับ ปิดงานนะครับ C short นะครับผม C line สิบเก้า นะครับผม อ่าผม test Windows ก็น่าจะส่งงานได้นะครับผม อย่าลืมกด ไลค์นะครับ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ